จากอวิชชา สู่สังสารวัฏ วิวัฒนาการแห่งโมหะ ตอนที่หนึ่ง อวิชชาและโมหะ ความมืดบอดอันเป็นปฐมเหตุ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ด้วยการยกเท้าก้าวแรก เข้าสู่มหาธรรมบรรยาย ที่มีชื่อเรื่องว่า จากอวิชชาสู่สังสารวัฏ วิวัฒนาการแห่งโมหะ หลังจากที่เราได้สำรวจอาณาจักรแห่งโทสะและโลภะไปแล้ว บัดนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์ สอดส่องธรรมะ ให้ลึกซึ้งลงไปถึงรากเหง้าที่แท้จริงของอกุศลทั้งปวง มันคือขุนพลตัวสุดท้ายที่ร้ายกาจ และเอียดอ่อน และกำจัดได้ยากที่สุด นั่นคือ โมหะ ในตอนแรกนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับ ต้นธารของแม่น้ำแห่งสังสารวัฏ ซึ่งประกอบด้วยสภาวธรรมสองอย่างที่ทำงานควบคู่กันคือ อวิชชา และโมหะ คำว่าโมหะ มาจากภาษาบาลีว่า โมหะ ซึ่งหมายถึง ความหลง ความมืดมน ความไม่รู้ตามความเป็นจริงในอารมณ์ที่ปรากฏเฉพาะหน้า ส่วนคำว่าอวิชชา มาจากภาษาบาลีว่า อวิชชา ซึ่งหมายถึง ความไม่รู้แจ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น อวิชชาเปรียบเสมือนความมืดสนิท ที่ปกคลุมโลกทั้งใบไว้ ความมืดนี้ทำให้เราไม่เห็นสัจธรรม ไม่เห็นทางออกจากทุกข์ โมหะเปรียบเสมือนอาการสะดุดล้ม หรือการเดินผิดทิศผิดทางของคนที่ต้องเดินอยู่ในความมืดนั้น เพราะความมืดคืออวิชชา จึงทำให้เกิดการกระทำที่ผิดพลาด คือโมหะ ในทุกย่างก้าว ดังนั้น อวิชชาจึงเป็นสภาวะที่กว้างและลึกซึ้งกว่า เป็นรากเหง้าที่นอนเนื่องอยู่ในจิตสันดาน ส่วนโมหะ คืออาการที่อวิชชานั้นแสดงตัวออกมาเมื่อจิตกระทบกับอารมณ์ในปัจจุบันขณะ คือความหลง ความมึนงง ความไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้ คือ 1. โมหะ คือรากเหง้าของโลภะและโทสะ นี่คือความจริงที่สำคัญที่สุด เหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงจัดโมหะไว้เป็นหนึ่งในอกุศลมูลสาม ก็เพราะว่าโลภะ ความอยากได้ และโทสะ ความโกรธแค้น ล้วนมีโมหะเป็นพื้นฐาน ที่เราเกิดความโลภในสิ่งต่างๆ ก็เพราะโมหะ มันหลงไปว่า สิ่งเหล่านั้นจะให้ความสุขที่แท้จริงแก่เราได้ ที่เราเกิดความโกรธในสิ่งต่างๆ ก็เพราะโมหะ มันหลงไปว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวตนที่มาทำร้ายเรา หากปราศจากความหลงคือโมหะเสียแล้ว โลภะและโทสะก็ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เปรียบเสมือนต้นไม้พิษ แม้จะตัดกิ่งก้านคือโลภะและโทสะออกไป แต่ถ้ายังไม่ถอนรากแก้วคือโมหะ ไม่นาน กิ่งก้านเหล่านั้นก็จะงอกเงยขึ้นมาใหม่ 2. อวิชชา คือปฐมเหตุแห่งปฏิจจสมุปบาท ในวงจรแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า อวิชยาปัจจยาสังขารา ซึ่งหมายถึง เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี อวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่ เป็นหัวขบวนแรกสุดของวงล้อแห่งสังสารวัฏ มันคือความมืดบอดดั้งเดิม ที่ทำให้เราต้องปรุงแต่งกรรม อันนำไปสู่การเกิด แก่ เจ็บ และตาย วนเวียนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การจะตัดวงจรสังสารวัฏได้ จึงต้องทำลายที่ต้นตอ คือการทำลายอวิชชานี้ให้สิ้นซาก 3. ปัญญาเป็นแสงสว่างที่ทำลายโมหะและอวิชชา แล้วเราจะทำลายความมืดบอดนี้ได้อย่างไร คำตอบนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวคือ ปัญญา ปัญญาเปรียบเสมือนแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็ย่อมหายไปในทันที ปัญญาในทางพระพุทธศาสนามีอยู่3ระดับ สุตามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรม การศึกษาคำสอน เพื่อทำลายความไม่รู้ในเบื้องต้น จินตามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการคิด การพิจารณาไตร่ตรองในเหตุและผล เพื่อทำลายความสงสัย และภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนา จนเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวธรรมตามความเป็นจริง ปัญญาระดับนี้เองที่จะสามารถถอนรากถอนโคนอวิชชา และทำลายโมหะได้สิ้นเชิง ในตอนต่อไป เราจะมาดูกันว่า เมื่อความมืดบอดคืออวิชชาได้ครอบงำจิตใจแล้ว และจิตที่หลงทางนั้น พยายามสร้างที่พึ่งทางปัญญาขึ้นมา มันจะวิวัฒนาการไปสู่กระแสน้ำเชี่ยว ที่ไหลไปผิดทางที่เรียกว่าทิฏฐิได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร